ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกตุ้ยยามเช้าทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสกินใหม่ของคีร่านะครับ ที่มีชื่อว่า Hip Hop Haunt Keera นั่นเองนะครับรู้สึกว่าสกินนี้มีเอฟเฟกต์สกินหรือไม่สวยเพียงใดนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดูรูปแบบของกิจกรรมกันก่อนนะครับ ส่วนรูปแบบของกิจกรรมจะเป็นรูปแบบของการล็อกอินนะครับครบจำนวนที่กำหนดนะครับก็สามารถเราสามารถแลกรับสกินได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนแรกผมคิดว่าเป็นการล็อกอินให้ครบ สิบ วัน แล้วก็แลกรับสกิน แต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะเป็นการสะสมหูฟัง เพื่อที่จะไปแลกสกินของคีร่านี่นะครับ โดยในเวลาของกิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับก็ราวๆ สิบสาม วันนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการไม่รอช้า เราไปรีวิวสกินคีร่ากันเลย ไปกันเลย let's go ไป และนี่นะก็คือสกินของคีร่านี่นะครับที่มีชื่อว่า Hip Hop Haunt นั่นเองนะครับ จะถามว่าพี่ทำไมไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลยครับพี่ ใช่ครับสกินนี้เป็นสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์สกินนั่นเองนะครับ มีการเปลี่ยนแค่เพียงโมเดลเท่านั้นนะครับ ทุกคนเห็นเนี่ยก็คงจะแบบแปลกใจแบบเอ้าแม่งแจกทันทีนะครับ แจกเป็นแบบว่าสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์สกินเฉยเลยนะครับ ใช่ครับมันไม่มีเอฟเฟกต์สกินนะครับเพราะปกติเลยเนี่ย ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ จี เอ็ม แจกนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีเอฟเฟกต์สกินนะ โอ้โห เศร้าเลยไหมครับสำหรับสาวกของคีร่านะครับ เป็นอีกหนึ่งสกินนะครับที่เรียกว่าโมเดล ค่อนข้างที่จะสวยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ แต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์สกินนะฮะ ดูสิส่วนก็ดูโมเดลนะครับ เป็นแบบว่าแขนเสื้อแบบนะฮะ แขนเสื้อสีชมพูนะครับ น้องเขามีมือไหมเนี่ย น้องเขามีมือไหมฮะ เหมือนจะไม่มีนะ มีผมสีเขียวด้วยนะครับ โอ้โห สวยจัดๆนะฮะ แล้วชุดแบบ น่ารักเลยนะ น่ารักเลยนะครับ โอ้โห ผมคือผมสงสัยไปคือสกินคีร่า ทุกคนเห็นปะว่าสกินคีร่าเป็นสกินมีสกินที่มี เป็นเป็นมีสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์สกินเนี่ยเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกินของอ่ากราสีลูกเรือนะครับ สกิน heroic ที่รองลงมา
แม่ง skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin โคตรเยอะนะครับ แล้วก็ชุดพยาบาลอีกก็ไม่มีเอฟเฟกต์ skin อีก โอ้โห นรกแตกแท้ๆนะฮะ เป็นโชคเป็นเคราะห์เป็นกรรมอะไรของคีร่าก็ไม่รู้ได้ใส่ skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับ เศร้าใจจริงๆนะฮะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเอ่อจริงๆ skin เนี่ยเคยมา มันมาในเซเว่นเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วคนเวียดนามเนี่ยเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็น skin ที่สวยแต่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับ แล้วก็เป็นแล้วก็บอกว่าและเป็นอีกครั้งที่เป็น skin ที่สวยแต่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับมีแต่คนชอบโมเดลนะครับว่าโมเดลมันสวยดี แต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์ skin นั่นเองนะครับ เป็นเรื่องที่เศร้าใจมากๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปจบกันบ้าง ไปดูกันเลย let's go ไป โอเคครับมาดูกันเลยว่าเมื่อคืนใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับเซอร์กุลชลทานด้วยนะครับเก้าสิบเก้า คูปองนะเก็บตังค์ไว้เถอะรอซื้อกิจกรรมที่เลือกเองได้ดีกว่า นี่เห็นไหมมีคนคิดเหมือนผมด้วยนะครับสวัสดีคุณชลทานนะครับ สวัสดีคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะครับกิจกรรมคูปองนะครับคุ้มแน่นอนนะครับได้ skin limited สีเขียวแน่นอนนะครับโคตรคุ้มประชดครับผม <laughs> อย่างน้อยก็ดีใจที่มีคนคิดเหมือนผมนะครับดูตั้งนานนึกว่าจะเวลาเปิดเวลาดูชัด แหมก็ไม่ขนาดนั้นหรอกคุณอะไรเนี่ย คุณดาร์กเกมเมอร์คุณดาร์กนะครับสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับ แนะนำดีมากครับสองร้อยไปซื้อ limited สีส้มได้เลย แต่ถ้าอยากสุ่มไม่ตื่นเต้นก็ตอบสบาย อยากให้ทำคลิปแยกประเภท skin จังว่าแต่ละ skin ระดับเอฟเฟกต์ skin มีแตกต่างกันอย่างไรอะไรบ้างนะฮะ จริงๆเนี่ยสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับ จริงๆไอ้คอนเทนต์พวกเนี้ยคุณอะไรนะเขาชื่อว่าอะไรวะเดี๋ยวผมนึกชื่อก่อน อ่า คิวแซดใช่ คิวแซดวะ คิวแซด เออ คิวแซดนะครับได้ทำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็อยากจะทำอยู่นะ แต่ว่า เออ จริงๆผมอยากจะทำแหละ แล้วผมจะทำด้วย <laughs> อย่าหาว่าก๊อปไปนะคุณคิวแซดนะครับ แบ่งๆกันแบ่งๆกันนะฮะสวัสดีคุณ อ่าซีนานซูลองด้วยนะครับ ไวมากครับผมครับ สวัสดีคุณอ่าโอโอตสึด้วยนะครับขอบคุณครับ นี่โอโอโคโอโคสึนี่ <laughs> อ่านออกอ่านออก <laughs> เพราะว่ามัน T S U นี่มันเป็นสื่อสื่อหน้าอะไรอย่างงี้ป่ะแน่ มันได้ซ้ำกันไหมครับ อ่า ซ้ำกันนะ ถ้าเป็นหมายถึงว่า skin ที่เราเลือกได้อะ มันเราเลือกได้เองนะครับ ส่วนตาอัญเชิญเนี่ยมีโอกาสได้ซ้ำกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตาอัญเชิญ limited ตาอัญเชิญสี limited สีส้ม limited สีเขียวนะครับ หรือว่า อ่าอ่า ultimate นะครับ มันมีโอกาสได้ซ้ำอยู่แล้วนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะได้เป็นอ่า limited สีเขียวซ้ำ นะครับ สวัสดีคุณคมคิดด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณอาร์ทูเรียอีโกอิสตูนะครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณเซเนโร่ด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับมหาศึกคนชนเทพจริงๆมานานแล้วล่ะนะครับ มาแล้วนะครับสำหรับใครที่ นะครับรอนะครับแร็กนาร็อกอยู่นะครับ มหาศึกคนชนเทพอยู่นะครับ สามารถไปดูได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าใน ในอะไรวะ ใน Netflix เรียบร้อยเลยนะครับ ผมก็เอา Netflix แฟนนะครับ มาดูเรียบร้อย แฟนผมมี Netflix เนาะแม่เขาบอกเอ้ยพี่โอ้โหไอ้อาแม่งใช้ของแฟนอย่างเดียวเลยนะฮะโอ้โทษทีครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงนะครับจะจะให้ผมดูเถื่อน ดูเถื่อนเดี๋ยวหาว่าผมไม่สนับสนุนอีกใช่ไหมผมนี่พยายามสุดฝีมือแล้วนะผมก็ดูใน Netflix แล้วแต่มันไม่ใช่ Netflix ผมเอาอันนี้อะไรไม่ใช่เพจของผมนะครับ มหาศึกคนยเทพจริงๆสนุกมากๆนะครับอย่าลืมไปดูกันแล้วก็มีซอมร้อยด้วยนะครับซอมร้อยก็ไม่ได้ดูเลยแต่น่าจะ ดูนะแต่ช่วงนี้ผมเปิดเทอมเรียบร้อยแล้วนะครับลงทะเบียนเรียนซื้อหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาของความสุขของผมหมดแล้วนั่นเองนะฮะแล้วผมก็ที่ผมสอบไปเนี่ย ผมสอบไปสามวิชาซัมเมอร์เนาะสอบผ่านไปสองนะครับแล้วก็สอบตกไปหนึ่งนะครับเป็นวิชาที่ผมเสร็จภายในครึ่งชั่วโมงและมั่นใจมากๆแต่เสือกเป็นวิชาเดียวที่ผมตก ทุกคนแม่งผมต้องรู้สึกคือผมอ่านไปหมดแล้วเว้ยแล้วคือแล้วให้ผมไปอ่านอะไรก็ผมรู้ว่าหมดแล้วอะแล้วแต่พอไม่ผ่านอะผมก็แบบเชี่ยแล้วกูต้องอ่านอะไรวะ <laughs> กูอ่านอันนี้ไม่ผ่านแล้วอะไรอะแล้วกูต้องทำยังไงวะงงไปหมดเลยนะครับยังไงเดี๋ยวลองไปสอบอีกทีนึงนะครับถ้ามาตกเดี๋ยวก็ลงเรียนใหม่ช่างแม่งเปลี่ยนวิชานะครับวิชานี้ไม่ผ่านไม่เป็นไร เปลี่ยน <laughs> ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวเออเดี๋ยวช่วงซัมสิงหาผมสอบแก้วิชาเนี้ยอีกปั๊บเสร็จปุ๊บตุลานะครับสิงหาแล้วก็กันยาแล้วก็ตุลานะครับอีกสองเดือนปั๊บผมสอบ final เลยนะครับ final ของเทอมหนึ่งผมลงไปเจ็ดวิชานะครับเป็นวิชาเขียนหมดเลย นรก <laughs> นรกมากนะครับเตรียมตัวรับแรงกระแทกเลยนะครับตอนนี้ผมก็เรียกว่าซื้อหนังสือมาแล้วจะอ่านแม่งรอเลยเพราะว่าเดี๋ยวไม่อยากแบบ ไปอ่านช่วงนั้นทีเดียวนะครับแม่งเดี๋ยวตาเหลือก ผมไม่ชอบผมไม่ชอบเลยเวลาไปอ่านช่วง deadline แต่แม่งมันเป็นบ่มบ่มเพาะอยู่ในเซลล์สมองหมดแล้วทุกคนนะเป็นเรื่องที่ไม่ดีทุกคนอย่าทำตามนะครับ <laughs> โอเควันนี้นะครับก็บ่นออกมาเยอะแล้วนะครับสำหรับใครดูคลิปจบนะพิมพ์มาด้วยว่า สี่สอง นะครับแล้วก็เต็มสิบนะครับให้โมเดล skin ของคีร่าเท่าไหร่นะครับก็สามารถคอมเมนต์มากันได้ส่วนตัวผมให้อยู่ที่หกเต็มสิบนะครับอืมอันนี้คือก็ไม่ได้เยอะเนาะหกเต็มสิบก็ถือว่า มันมันก็สวยแหละแต่ว่าผมคิดว่าไอ้โมเดลของ skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin skin อื่นที่เพิ่งมาเนี่ยอย่างเช่น skin ของใครวะอ่าซินเนสเตรียนะครับสีแดงอ่ะก็ยังสวยกว่าหรือว่า skin แรดก็ยังสวยกว่านะครับฉะนั้นขอให้ skin คีร่า skin นี้อยู่ที่หกเต็มสิบนะครับทุกคนให้กี่คะแนนก็สามารถมาคอมเมนต์มากันได้นะมาแชร์กันได้ว่าให้กี่คะแนนนะครับเอาประมาณนี้เลยนะครับถ้าก็ชอบอย่าลืมกดไลค์ไปแล้วใจผมในคลิปต่อไปด้วยสำหรับใครจะมีอยากมีชื่อในการสุ่มวอลพาสซีซั่นที่สิบเอ็ดสามารถทักมาเติมเกมของผมได้นะครับเติมเกมของผมวันนี้หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปจะมีชื่อในการสุ่มทันทีนะครับตอนนี้ก็รีบๆหน่อยนะเพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะครับเราจะได้แจกกันแล้วนะสำหรับวอลพาสนะฮะประมาณนี้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะที่ดูคลิปนี้จนจบเนี่ยไม่ว่าคลิปจะยอดวิวเยอะยอดวิวน้อยไงทุกคนก็ดูคลิปนี้จนจบทุกคลิปเลยนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับก็เรียกว่าเป็น กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วก็เป็นหนึ่งส่วนนะครับที่ทำให้คลิปของผมมัน mass หลายๆคลิปนั่นเองนะครับก็ คลิปที่แล้วเนี่ยยอดวิวพันหนึ่งนะครับหมายถึงไม่ใช่ไม่ใช่ล่าสุดนะอีกคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีคลิปของซูก้ากล่อง skin ซูก้าอีก สองพัน นะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมหรือตอนแรกเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีอะไรเลยจนตอนนี้ทุกคนเรียกได้ว่า support ผมเต็มที่นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับตอนนี้โอ้โหตั้งแต่ไม่มีอะไรซื้อรถมอไซค์มือสองซื้อตู้เย็น ซื้อโน้ตบุ๊กซื้อโทรศัพท์เครื่องเนี่ยทุกคนคิดดูดิทุกคนแบบเป็นส่วนหนึ่งให้ผมมีขนาดนี้ได้จากที่เป็นเด็กไม่มีอะไรอ่ะทุกคนคิดดูดิจากเงินเดือน สี่พัน นะครับแล้วก็ได้สปอนเซอร์ไม่อะไรมานะครับกลายเป็นเดือนละหมื่น นะครับจากสปอนเซอร์นะครับเพราะว่าทุกคนจริงๆนะครับที่เรียกว่าสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการเติมเกมด้วยนะครับเติมเกมผมก็เอาไปซื้อเอาส่วนหนึ่งนะครับไปซื้ออาหารมาติดรถไว้นะครับก็ให้อาหารมานะครับให้จริงนะไม่ให้จริงเดี๋ยวผมขึ้นรูปได้ไหม ขึ้นรูปก็ได้นะครับแปะประมาณนี้เลยใครดูจบพิมพ์ไม่รู้สี่หนึ่งแล้วก็ให้คะแนนของคีร่าเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์กันได้สำหรับที่ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วไว้เจอกันวันเพลสองเจอกันครับผมบ๊ายบาย